วันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรี เป็น video conference อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากเราอยู่ในสถานการณ์ ที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วว่าวันนี้รัฐบาลได้มีการยกระดับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่นะครับซึ่งอันนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการเราจะต้องพิจารณาในช่วง 2 สัปดาห์นี้นะครับให้ได้ข้อสรุปโดยเร็วนะครับว่ากราฟมันขึ้นมันลงยังไงมันตกหรือไม่ตกมันจะกระเตื้องขึ้นหรือไม่อันนี้เราอยู่ขั้นตอนการพิจารณานะครับก็เพียงแต่ขอความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ เรามีทั้งจังหวัดที่มีเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด 18 จังหวัดนะครับพื้นที่ควบคุมอีก 59 จังหวัดนะครับ เรายกระดับมาตรการ ในวันที่ 18 เมษายน 2564 นะครับ อันนี้ก็ได้มีการทำงานร่วมกัน ตั้งแต่การบูรณาการทุกหน่วยงานทั้งพลเรือนตำรวจทหารนะครับ อันนี้ก็ดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับขอขอบคุณประชาชนทุกคนที่มี ส่วนในเรื่องของ ความร่วมมือ ด้วยความเข้าใจนะครับตอบสนองนโยบายภาครัฐที่ออกไปนะครับตามมาตรการต่างๆขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนต่างๆนะครับ เรื่องที่สองก็คือผมให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดหาที่อยู่ ที่ทำกินให้กับประชาชนวันนี้ก็ได้เร่งรัดในครม.ไปแล้วนะครับในเรื่องของการจัดหาที่ดินใน ลักษณะของคทช.นะครับ อันที่สองก็คือในเรื่องบ้านเคหะสุขประชานะครับจากการเปิดโครงการไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้ ได้รับการตอบรับเป็นจำนวนมากนะครับผมก็จะเร่งรัดในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลต้องการให้ทุกคนนั้นมีที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ บ้านเคหะสุขประชาก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานครก็ให้ทำแผนงานโครงการไปทุกจังหวัดนะครับทั่วประเทศก็คงต้องทยอยดำเนินการไปนะครับตามงบประมาณที่มีอยู่หรือตามแนวทางปฏิบัติ วันนี้ผมให้แนวคิดไปอีกอันก็คือบ้านที่เป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับเพื่อทำให้เร็วขึ้นในพื้นที่ ที่มันแออัดนะครับเดี๋ยวจะลองทำ sandbox ตรงนี้ลงไปนะครับเพื่อให้เกิดได้เร็วขึ้น อันนี้ทางกระทรวงพม.ได้รับไปแล้วนโยบายนี้ไปนะครับสำหรับผู้มีรายได้น้อย เพื่อให้เกิดความมั่นคงในเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ ในส่วนของการพัฒนา รัฐวิสาหกิจอันนี้ก็ได้เร่งรัดให้หน่วยงานต่างๆได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็มีการปฏิรูปเศรษฐกิจใหม่ของรัฐบาลนะครับภายใต้ BCG โมเดลของเรานะครับก็ขอให้รัฐวิสาหกิจต่างๆได้พิจารณาความจำเป็นและกำกับดูแลบริษัทในเครือให้ได้ตามวัตถุประสงค์นะครับด้วยแนวทางและวิธีการทำงานใหม่ในการให้บริการประชาชนทั้งนี้เพื่อจะสร้างรายได้ให้กับประเทศและลดภาระด้านงบประมาณภาครัฐและก็ประชาชนมีความ เป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับวันนี้เราก็ต้องยอมรับกันว่าสถานการณ์โควิดนั้นทำให้เกิดปัญหามากพอสมควรนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจ ต่อไปก็คงเป็นเรื่องของที่สื่อสอบถามมานะครับ กรณีเรื่องการ ที่คุณเพนกวินไปเสกกระบวนการชั้นศาลอันนี้ผมก็ไปก้าวล่วงไม่ได้นะครับเป็นเรื่องของอำนาจศาล มีเหตุมีผลและเป็นไปตามกฎหมายนะครับ คงไม่ห่วงในการอดข้าวประท้วงนะครับก็คงเป็นเรื่องที่ท่าน ตัดสินใจเองแต่ผมก็เป็นห่วงสุขภาพนะครับเพราะอย่างไรก็ตามท่านก็เป็นคนไทยที่ผมต้องดูแลเหมือนกันแต่คราวนี้ก็ขอให้แยกแยะออกจากกันนะว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกนะครับ เพราะฉะนั้นการอดข้าวจะมีผลต่อกระบวนการยุติธรรมมันก็คงไม่ใช่นะฮะเพราะนั้นเป็นเรื่องของกระบวนการของศาลนะครับกระบวนการยุติธรรม เรื่องของลัทธิกิโยตินก็ท่านก็ถามผมมาอีกนะว่าผม สั่งการอะไรยังไงป้องกันพฤติกรรมเลียนแบบ มีหน้าที่ความเชื่ออย่างมีผิดผมเช่นเรื่องกิโยตินลัทธิกิโยตินผมเห็นมีหลายลัทธิอยู่เหมือนกันในตอนนี้ ซึ่งองค์การคณะสงฆ์ต่างก็เข้าไปดูแลนะครับ ท่านรัฐมนตรีนายกเข้าไปดูแลตรงนี้นะครับก็ขอให้ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อในสิ่งที่มันไม่ใช่ อะไร มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์มากนักนะเพราะคำสอนพระพุทธเจ้าท่านสอนด้วยคำสอน ของพระพุทธองค์นั่นเป็นพิสูจน์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยนะผมก็ไม่อยากให้ไปหลงเชื่อไปเชื่อถืออะไรตรงนี้มากนักนะครับแต่ผมก็ห้ามท่านไม่ได้อยู่ดี นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านต้องมีเหตุมีผลในการจะเชื่อในการจะเคารพอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วพฤติกรรมเลียนแบบอย่างนี้ผมคิดว่าคงไม่มีใครอยากกระทำนะ ในเรื่องของ ต่างประเทศนะครับการประชุมอาเซียนซัมมิตที่อินโดนีเซีย นายกก็ตัดสินใจว่านายกส่งท่านรองรัฐมนตรีดอน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไปประชุมแทนนะครับแล้วก็ทราบว่าหลายประเทศก็ส่งรัฐมนตรีการกระทรวงการต่างประเทศไปเช่นกันนะครับ เรื่องสถานการณ์ในพม่านั้นในเมียนมานั้นมีความซับซ้อนมากนะครับอันนี้ก็ผมขออนุญาตไม่ตอบตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่รัฐบาลดำเนินการอยู่นะครับในหลายทางหลายช่องทางด้วยกันนะครับทำยังไงจะสงบให้ได้โดยเร็วนะครับ ในฐานะที่เราเป็นอาเซียนด้วยกันนะ เรื่อง ถามผมมาว่ากระแสโซเชียลโจมตีรัฐบาลอย่างหนัก กรณีที่อยากให้รัฐบาลเปิดให้เอกชนนำเข้าวัคซีนผมก็ ตอบสนองท่านแล้วนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทำมาตลอดผมก็ได้ให้กระทรวงสาธารณสุขได้พิจารณาดำเนินการมาโดยตลอดแต่ผมต้องการให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งที่มี นายแพทย์ปิยะสกลเป็นประธานนะครับก็ได้หารือกับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะครับแล้วก็ผู้รู้ทั้งหลายเพื่อมาให้ข้อมูลตรงนี้ว่าเราจะดำเนินการในเรื่องนี้ได้อย่างไรในการที่ให้ได้วัคซีนทางเลือกเข้ามาในประเทศไทย นะวัคซีน วัคซีนนั้นผลิตโดยบริษัทเอกชนใช่ไหมฮะเวลาเขาจะนำออกมาอะไรมา เขาก็ต้องขออนุญาตรัฐบาลเขาเช่นกันนะครับเราก็ติดต่อรัฐบาลต่อรัฐบาล ด้วยนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นความยากง่ายของเราผมกราบเรียนว่าสิ่งที่เรารับวัคซีนมาในช่วงแรกนั้นเราจัดซื้อสั่งการสั่งมาในฐานะที่เราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ดีมากในระยะที่1นะครับ เราก็จัดหาวัคซีนมาตามความจำเป็นนะครับเราก็ไม่อยากให้ประชาชนมีความเสี่ยงในกรณีที่วัคซีนเหล่านั้นยังไม่ได้รับการพิสูจน์ทราบวันนี้เมื่อพิสูจน์ทราบมาแล้วผมก็เปิดโอกาสช่องทางให้หลายๆยี่ห้อได้เข้ามาเสนอความต้องการจะขายวัคซีนให้กับเรา คราวนี้เราก็ต้องหาช่องทางว่าเราจะซื้อได้อย่างไรนะครับวันนี้ก็ เนื่องจากเป็นการติดต่อระหว่างรัฐต่อรัฐนะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินการใช้วัคซีนในเวลานี้ เพราะฉะนั้นต้องไปดูตรงนี้ว่าภาคเอกชนของเขากับรัฐของเขาด้วยนะครับแล้วเราเนี่ยก็พร้อมที่จะรับวัคซีนของเขามาในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้เข้าใจตรงนี้แล้วกันนะไม่ใช่ว่าเพราะเราจองช้าหรือช้าเกินไปจำนวนน้อยเกินไป เพราะทุกอย่างมันพัฒนาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเราไม่อยากให้ประชาชนมีความเสี่ยงในตอนแรกที่มีการเริ่มผลิตวัคซีนออกมานะครับก็หลายประเทศก็เช่นเดียวกันกับเรานี่แหละนะ ถ้าเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนนั้นผมก็ได้เร่งรัด ให้มีการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดนะครับในโควต้าหรือในต่างที่ให้ไป นะครับให้ประชาชนเข้ามามีส่วน รับบริการวัคซีนให้ทั่วถึงนะครับตามกำหนดความเร่งด่วนออกไปในขณะนี้ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้ผมเร่งรัดในครม.ไปแล้วให้ทุกจังหวัดให้กทม.และเร่งฉีดวัคซีนที่รับไป นะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับจำนวนมากที่สุดที่ได้ไป จนครบนะครับเพราะนั้นแล้วก็รัฐบาลก็เตรียมวัคซีนสำรองไว้ตรงนี้อีกด้วยนะครับในระยะต่อๆไป เพื่อให้ทั่วถึงเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้นะครับ ถ้าถามว่า รัฐบาลไม่เปิดทางให้เอกชนเป็นเรื่องผูกขาดอันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะผม ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยนะครับคิดแต่เพียงว่าทำอย่างไรจะปลอดภัยทำอย่างไรจะหาได้แล้วก็ในส่วนของการดำเนินการนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไป ซื้อ เหมือนกับซื้อยาปกติทั่วไปได้นะครับเพราะเป็นวัคซีนที่ใช้สถานการณ์ฉุกเฉินในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าบริษัทผู้ผลิตเอกชนนั้นเขาไม่รับผิดชอบในกรณีที่เกิด ผลกระทบหรือผลข้างเคียงนะครับ เพราะนั้นก็เลยจะเป็นต้องเป็นรัฐเนี่ยเป็นผู้จัดหานะครับ ในขณะนี้ซึ่งต่อไปก็จะคงจะคลี่คลายตรงนี้ไปได้นะครับ เรื่องของการ ติดตามดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องแหล่งแพร่ระบาดต่างๆเหล่านี้รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วผมได้กำกับดูแลกำชับสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มีการพิจารณาโทษและมีการลงโทษไปบ้างแล้วนะครับแล้วหลายอย่างก็เป็นเรื่องของการ ตรวจสอบต่อไปให้หาถึงเจ้าของที่แท้จริงของสถานบริการต่างๆเหล่านั้นนะว่าใครเป็นเจ้าของแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องเหล่านี้นะครับ สำหรับมาตรการเยียวยาประชาชนวันนี้บ่ายผมจะมีการประชุมหารือเรื่องเหล่านี้เพิ่มเติมนะครับ กับฝ่ายเศรษฐกิจว่าเราจะสามารถใช้งบประมาณต่างๆได้มากน้อยเพียงใดและในโครงการใดบ้างแต่โครงการที่เราค้างอยู่ขณะนี้คือโครงการเราชนะซึ่งยังคงทำต่อไปในขณะนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของมาตรา 33 นะครับโครงการอื่นที่จบไปแล้วก็จะพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คงได้คำตอบเร็วๆวันนี้นะครับ เราก็ต้องนึกถึง ว่ารัฐบาลเรามีงบประมาณอยู่แค่ไหนอย่างไรนะครับเราไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณยังไงก็ต้องจัดหาให้จนได้นั่นแหละแต่จะหาด้วยวิธีไหนเท่านั้นเองนะครับว่าจะมีงบประมาณที่เพียงพอหรือไม่นะครับในสถานการณ์เช่นนี้ ทุกกรณีนะครับ แหล่งการแพร่ระบาดต่างๆเพราะมีการสอบสวนต่างๆทุกกรณีไปนะครับ เรื่องต่อไปในกรณีบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดจำนวนมากกระทบกับการรักษาผู้ป่วย ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาติดมายังไงเขาคงไม่ได้ไปเที่ยวเตะที่ไหนมานะ ต้องเห็นใจเขาบุคลากรทางการแพทย์ ต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจที่ไปดูแลเรื่องด่านตรวจจุดสกัด ดูแลผู้ชุมนุมหรือดูแลในแหล่งที่มีการแพร่ระบาดเขาติดเชื้อมาเนี่ยก็ต้องเห็นใจเขาต้องดูแลเขา เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้สร้างภาระ ให้กับเขาอีกนะในเรื่องที่ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้คนจำนวนมาก นะลงไปดูแลใกล้ชิดกันอีกนะมันก็จะเป็นการแพร่เชื้อขยายกันต่อไปเราต้องรักษาบุคลากรทางการแพทย์นี้ให้มากที่สุดนะครับให้ความสำคัญรักพยาบาลเขา นะครับดูแลเขานะครับรัฐบาลก็มีมาตรการในการดูแลเขาอยู่แล้วในส่วนนี้นะครับ คนตกงานท่านก็เห็นว่าเราได้มีมาตรการหลายมาตรการออกไปท่านคงไม่ลืมนะครับเพราะสิ่งต่างๆที่มาตรการออกไปก่อนหน้านั้นเป็นมาตรการที่ทำให้ รักษาการจ้างงานไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องดูแลนี้ต่อไปว่าจะทำไงกันอีกนะครับในเรื่องเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น SME ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จำเป็นต้องจัดเตรียมหางบประมาณเพิ่มเติมอีกจากงบประมาณที่เรามีอยู่เดิมนะครับอันนี้เป็นวิธีการทำงานของเรานะครับ สำหรับในเรื่องของการเข้าถึงวัคซีนวันนี้ผมก็ได้เร่งรัดไปก็ทราบว่าในส่วนของแอปพลิเคชันหมอพร้อมกระทรวงสาธารณสุข จะเริ่มให้ลงทะเบียนวันที่ 1 พฤษภาคม 64 นี้นะครับเนื่องจากต้องมีการเตรียมการมากพอสมควรในขณะนี้นะครับเพื่อให้เข้าถึงประชาชนทั้งประเทศให้ได้โดยเร็วนะครับ เดิมนั้นเราเอาข้อมูลจากผู้ที่เข้ารักษาพยาบาลในสถานพยาบาลต่างๆทั่วประเทศมามันก็ได้จำนวนหนึ่งนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องหาเพิ่มเติมนะครับว่าคนทั้งประเทศเนี่ยมีความต้องการจะฉีดวัคซีนโดยความสมัครใจเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่ผมกราบเรียนก็คือในเรื่องของ แผนการจัดหายา พาวิพิลาเวียนะครับซึ่งวันนี้หลายคนก็เข้าใจว่าเราขาดแคลนนะครับ แต่รัฐบาลก็ได้จัดเตรียมแผนสำรองไว้ในการจัดหาไว้แล้วโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ยาพาริซาเวียเนี่ย พาวิพิลาเวียเนี่ยจะต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าไม่ใช่ ยาที่ทานที่ กินแล้วเราจะป้องกันโควิดไม่ใช่นะครับ วัคซีนก็เป็นวัคซีนเพื่อ สร้างภูมิต้านทานในตัวเราให้เข้มแข็งขึ้น แล้วก็ขณะเดียวกันเมื่อภูมิต้านทานเราเข้มแข็งขึ้นเราก็สามารถจะต้านทานโรคนี้ ได้พอสมควรนะครับแล้วก็ ไม่ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องใช้มาตรการเดิมที่เรามีอยู่ก็คือการใช้หน้ากากนะครับเว้นระยะห่างล้างมืออะไรก็แล้วแต่นะที่กำหนดไปนานแล้วเนี่ย ก็เห็นหลายพื้นที่จังหวัดก็เริ่มควบคุม ผู้ที่ใส่หน้ากากกับไม่ใส่หน้ากากนะมีการบทลงโทษไปแล้วก็ขอผมไม่อยากให้ประชาชนต้องเดือดร้อนตรงนี้หรอกแต่บางครั้งมันก็จำเป็นเหมือนกัน นะไม่งั้นทุกคนก็เลินเล่อประมาทนะครับ มันก็ทำให้การแก้ปัญหามันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็โทษใครไม่ได้อยู่แล้ว เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องไม่โทษซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ร่วมมือกันแล้วกัน ขอขอบคุณกำลังใจที่ให้มากับผมให้มากับรัฐมนตรีให้กับครม.นะครับประชาชน ส่วนมากก็ให้กำลังใจมากับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ให้กำลังใจกับรัฐบาลนะครับผมก็จะไม่หยุดนิ่งในการที่จะคิด ในการที่จะบริหารในการที่จะจัดการต่างๆแต่ทั้งนี้ผมก็ต้องฟังความคิดเห็นจาก กระทรวงสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับเรื่องยา ฟาวิพิลาเวียเนี่ย เราก็มีแผนในเดือนเมษาถึงพฤษภาเนี่ย จัดหาเพิ่มเติมอีก2ล้านเม็ดนะครับ ในเดือนพฤษภามิถุนายนอีก1ล้านเม็ด และมิถุนาถึงกรกฎาคมอีก500,000 เม็ดนะครับเพราะนั้นเราจะ สั่งซื้อมาสำรองให้มีในสต็อก 3.5 ล้านเม็ดให้ได้เร็วที่สุดนะครับ วันนี้ก็ทราบว่ายังพอเพียงอยู่ในขั้นต้นนะครับจะใช้ในการรักษา เราจะต้องมอนิเตอร์รายวันนะครับ แล้วสต็อกต่างๆที่เตรียมไว้ถ้ามันสถานการณ์มันเลวร้ายมากขึ้นมันก็ต้องเพิ่มไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีแผนเป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับ สำหรับการเข้ามาของวัคซีนนะครับ ก็ย้อนกลับไปนิดนึงเดือนกุมภาพันธ์ รวมเข้ามา 317,000 โดสนะครับแบ่งเป็นชิโนแวค 200,000 โดสและแอสตราเซเนกา 117,000 โดสนะครับ มีนาชิโนแวคเข้ามาอีก 800,000 โดสเมษาชิโนแวคเข้ามาอีก1ล้านโดสนะครับรวมทั้งหมดแล้วเข้ามาครั้งนี้ 2,117,000 โดสนะครับวันนี้ก็ได้จัด แผนในการแจกจ่ายไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ขอให้และการฉีดให้มากยิ่งขึ้น นะอาจจะบุคลากรทางการแพทย์หรือใครที่ไม่พอก็ขอให้ไปรวบรวม บรรดาหมอหรือบรรดาพยาบาลต่างที่มีคุณสามารถเนี่ยมารวมไปช่วยกันฉีดขณะเดียวกันก็ สถาบันพิจุด ในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนก็พร้อมยินดีที่จะช่วยฉีดตรงนี้นะครับก็ได้หารือกันอยู่แล้วล่ะนะว่าทำยังไงจะรวดเร็วขึ้นนะครับ ในส่วนของวัคซีนที่จะเข้ามาที่เราประมาณการไว้และติดต่อไว้ในขณะนี้นะครับกราบเรียนให้ทราบ ในวันที่ 24 เมษายน นะครับชิโนแวคจะเข้ามาอีก 500,000 โดสนะครับ เดือนพฤษภาคมชิโนแวคเข้ามาอีก 1 ล้านโดสนะครับแต่ในส่วนของ 1 ล้านโดสตรงนี้ ต้องรอนโยบายของรัฐบาลจีนด้วยนะครับเพราะว่าการนำออกมาจากประเทศจีนนั้นต้องขออนุมัติรัฐบาลนะครับซึ่งเรามีการหารือกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทย จะเริ่มทยอยส่งตั้งแต่เดือนมิถุนายนประมาณ 4-6 ล้านโดสนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนตั้งแต่กรกฎาคมไปถึงสิ้นปีจนครบ 61 ล้านโดส เพราะนั้น ก็บวกในส่วนที่เรากำลังจัดหาเพิ่มเติมวัคซีนทางเลือกก็คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับ ขณะนี้สถาบันวัคซีนกำลังเจรจากับไฟเซอร์นะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะส่งได้ในช่วงกรกฎาคมถึงสิ้นปี ปริมาณ 5-10 ล้านโดสนะครับแต่ขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างรอใบเสนอราคาและเงื่อนไขอยู่นะครับ อันนี้ก็กราบเรียนเพื่อทราบนะครับแล้วมีวัคซีนหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ผมยังไม่อยากไปพูดไปล่วงหน้านะเพราะอยู่ในขั้นตอนการติดต่ออยู่อะไรอยู่นะครับแต่ก็รัฐบาลก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ เรื่องใดก็ตามที่นายกพูดออกไปที่นายกพูดเนี่ยนะเป็นผู้นำรัฐบาลนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี นะบางครั้งผมก็ต้องเอาข้อมูลมาจากหน่วยงานนะครับเพราะนี่เป็นการทำงานอย่างเป็นระบบนะครับเพราะนั้นหลายคนก็ขอให้ฟังช่องทางอื่นๆด้วยวันนี้ผมก็เน้นย้ำในเรื่องของโรงพยาบาลสนาม ก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนให้เข้าใจว่าวันนี้เราก็ต้องเตรียมไว้ในทุกพื้นที่นะครับตรงไหนที่จำเป็นต้องเปิดก่อนก็เปิดก่อน ถ้ามันไม่พอก็จะเปิดเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ขอความร่วมมือประชาชนให้เข้าใจตรงกันว่า หลายคนก็อยากจะเข้าโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนแต่เนื่องจากขีดความสามารถในการรองรับเนี่ยมันไม่พอนะครับแล้วก็จำเป็นต้องรักษาเตียงสำหรับผู้ป่วย ใน โรคอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถึงจะจำเป็นต้องจัดตั้งโรงพยาบาลเอกชนที่โรงพยาบาลสนาม ซึ่งก็ยังมีเตียงว่างอยู่เป็นจำนวนมากพอสมควรแล้วก็พร้อมจะจัดตั้งเพิ่มขึ้นใหม่ นะครับอันนี้ก็ขอทำความเข้าใจด้วยมันอาจจะอยู่ไกลบ้านท่านบ้างอะไรบ้างก็ขอให้เข้าใจว่า เราจะไปดึงดันกันอยู่เข้าโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนอย่างเดียวมันไม่ได้ในขณะนี้นะครับต้องนึกถึงคนอื่นเข้าไปด้วย รัฐบาลก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่ขอขอบคุณภาคธุรกิจนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับก็ได้ ร่วมมือในการสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆอาหาร เครื่องดื่มต่างๆนะครับก็มีหลายบริษัทที่เข้ามาร่วมมือตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น CP ไม่ว่าจะเป็น SCG ไม่ว่าจะเป็นไทยเบฟแล้วก็หลายอื่นอีกด้วยนะครับที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวทั่วถึงขอบคุณท่านนะครับและโดยเฉพาะยิ่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับของนายแพทย์เหรียญทองก็ยินดีสนับสนุนรัฐบาลในทุกๆเรื่องขอบคุณนะครับเราจะต้องชนะไปด้วยกันชนะโควิดให้ได้ ด้วยความร่วมใจของคนไทยทุกคนนะครับ หลายครั้งที่ผมพูดบางครั้งผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึง นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องคิดก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันวันนี้ผมจะพูดช้าๆนะบางครั้งมันพูดเร็วมันก็พูดถูกบ้างผิดบ้างสะกดการันพูดไปชัดบ้างอะไรบ้างก็ขอให้ เข้าใจก็แล้วกันนะผมพยายามเต็มที่เพราะผมเป็นคน ค่อนข้างจะทำอะไรเร็วไปนิดหนึ่งนะ คิดเร็วพูดเร็ว และหลายเรื่องมันอยู่ ในสมองนายกก็เยอะนะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องของการ ลงทุนในเรื่องของการ งบประมาณในเรื่องของแผนงานโครงการมันก็เยอะแยะหมดนั่นคืองานในหน้าที่ของนายกก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด นะด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะอะไรที่ไม่ดีก็ขอโทษอะไรที่ดีก็ขอให้ร่วมมือกันแล้วกัน นะ นายกไม่เคยเป็นอื่นนะก็ยังคงยึดมั่นในหลักการของนายกมาตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาว่าจะทำยังไงประเทศไทยของเราดีขึ้นดีที่สุด นะในอนาคตให้ทุกคนได้มีโอกาส นะแล้วก็แก้ปัญหาอุปสรรคเดิมๆที่มีอยู่หลายเรื่องนะครับที่รัฐบาลก็ต้องจำเป็นต้องเอามาแก้ไขปัญหามันเข้ามาทุกวันนะครับเพราะนั่นแสดงว่าเรายังแก้ไขปัญหาได้ไม่ครบไม่หมดแต่ผมยืนยันว่าผมจะต้องเร่งดำเนินการให้จนได้ให้จงได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รักยิ่งของผมนะขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
รุนแรงเป็นอย่างยิ่งสำหรับการระบาดของโรคโควิด-19